สวัสดีครับมาเมาตอนที่ 85 นะครับ ก็เพิ่งดูแข่ง valorant จบนะครับ แล้วก็มาอัดคลิปนี้เลย เป็นแมตช์ที่สนุกมากๆนะครับ ระหว่าง EDG กับทีม Heretic ครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่เคยดูแข่งนะครับ อยากให้ดูครับ มันมีทั้งความสนุก ความลุ้น ความตื่นเต้นครับ คือดูจบอะผมตบมือเลยอะเพราะว่ามันสนุกมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะดู Master Bangkok ในปีหน้าแล้วอะที่จะมาจัดที่ไทยนะครับ ก็แชมป์โลกครับเป็นของทีม EDG ครับ รู้สึกว่าจะคว้าเงินไป 36 ล้านบาทนะครับ พร้อมกับผู้เล่น MVP นะครับก็คือคนนี้ครับคังคัง ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะคือมีความ outplay มีทุกอย่างนะครับ มี passion มีแรงกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมทุกอย่างอ่ะคนนี้เก่งมากนะครับ คือตอนแรกอ่ะผมเชียร์ทีม DRX นะครับแล้วก็ตกรอบไป ก็เลยหาทีมเชียร์ใหม่ก็คือทีม EDG เนี่ยแหละเพราะว่าเป็นเอเชียด้วยกันนะครับ ก็เป็นแชมป์แรกจากประเทศจีนนะครับ ส่วน gaming gear ที่ทีม EDG ใช้นะครับก็มีทั้ง superlight นะครับ แล้วก็จะมีของ Razer นะครับ พวก Viper แล้วก็ Dead Adder นะครับ ในงานเนี่ยครับ หลายๆคนนะผมรู้สึกว่ามี pro player ที่ใช้เมาส์จาก Razer เพิ่มมากขึ้นนะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับ ตอนแรกเลยอ่ะsuperlight เนี่ยจะครองตลาดนะครับในหมู่ pro player ตอนนี้เราเริ่มเห็นเมาส์ทั้ง Viper ทั้ง Dead Adder จาก pro player หลายคนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พร้อมกันครับ superlight ก็มีคนที่ใช้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกระแส gaming gear ของ pro player นะครับ ส่วนข้างๆครับเขาใช้เป็น Vaxee NP01S นะครับ ซึ่งก็เป็นสุดยอดเมาส์ที่ผมชอบมากๆ เป็นเมาส์ทรงไฮบริดนะครับ ข้างๆใช้ครับ แล้วก็เป็นผู้เล่น MVP ในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยครับข่าวต่อไปครับ จริงๆ ผมเคยนำเสนอแล้วล่ะ เมาส์จากแบรนด์ Zilrock นะครับ Zilrock V8 ครับ เป็นเมาส์ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองดูเรื่องของ artwork ของเขาอ่ะมันมีความสวยมากเลยพวกใบโปรโมทอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมไม่เห็นสิ่งนี้จากแบรนด์อื่นๆ ในเมาส์จีนนะครับ ก็แบรนด์ Zilrock ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็สีเปิดตัวคือสีตัวเนี้ยครับเป็นสีเหลือง ซึ่งสวยมากๆนะครับ อันนี้บอกเลย ที่สำคัญครับเมาส์ตัวนี้อยู่ในมือผมแล้วนะครับอ่ะผมตัดภาพสั้นๆครับเป็นภาพการเปิดกล่องของเมาส์ตัวนี้มาให้ดูครับเพื่อนๆลองดูเท่ไหมฮะ ผมบอกเลยครับเมาส์ตัวจริงเท่กว่านี้เยอะนะครับแล้วก็ยังไงอยากจะให้รอดูรีวิวเมาส์ตัวนี้ เป็นเมาส์ที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเมาส์ตัวแรกของไทยอ่ะที่ผมสั่งมาแล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูครับว่าทำไมผมถึงชอบเมาส์ตัวนี้มากๆครับยังไงเราดูแล้วกันข่าวต่อไปครับจากแบรนด์ ATK ครับเขาได้เปิดตัวเมาส์ทรงมือขวาของเขานะครับหลังจากที่เปิดตัวเมาส์ X1 F1 มาแล้วครับอันนี้ถึงคราวเมาส์ Z1 นะครับเป็นเมาส์ทรง ergonomic นะครับโดยรวมอ่ะเท่าที่ผมดูอ่ะสเปคมันก็เหมือนพวก F1 กับ X1 เลยนะเพียงแต่ว่ามันเป็นทรงมือขวานะครับก็สั่งมาแล้วครับยังไงเราดูรีวิวแล้วกันข่าวต่อไปครับ SteelSeries เนี่ยเขามีการ collab กับเกม World of Warcraft นะครับก็จะมี Gaming Gear ทั้งหูฟัง Arctis Nova 7 ครับเมาส์ Aerox 9 Wireless ครับแล้วก็เป็น Artisan Keycap ครับรวมถึงแผ่นรองเมาส์ครับ QCK ครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ขยัน collab มากนะครับ คือ SteelSeries เนี่ยเขา collab กับหลาย ๆ แบรนด์เยอะมากนะครับ แต่เราก็ยังไม่เห็น gaming gear ใหม่ ๆ ของเขาถูกไหม ซึ่งตอนนี้ครับมีภาพภาพนี้หลุดมานะครับ แต่ผมบอกก่อนว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อข่าวนี้นะ อันนี้ขอเตือนเลย อย่าเพิ่งเชื่อข่าวนี้นะครับ จากภาพครับเป็น Sensei Pro Mini ครับ คือผมบอกเลยว่า Mouse SteelSeries Sensei อ่ะ คือผมเคยใช้ทั้งตัว Sensei ปกติแล้วก็เป็น Sensei 10 ผมบอกเลยว่าผมโคตรชอบเลย เรื่องของรูปทรงมันจะมีความเป็นสมมาตรจ๋าๆเลยนะครับ แล้วผมก็คิดว่าเกมเมอร์ทั่วโลกอ่ะก็คงจะเคยจับเมาส์ Sensei มา น่าจะรู้ถึงสรรพคุณของมันนะครับว่ามันเป็นเมาส์ที่ดีมาก แล้วก็สินค้าของ SteelSeries ก็เป็นสินค้าที่ดีมากๆเช่นกัน เพียงแต่ว่าเขาหายจากการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ไปนานพอสมควรนะครับ จากภาพครับเขาจะมากับตัวรับนะครับ รองรับ polling rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นการชาร์จไร้สายด้วยนะ อันนี้จากภาพนะ แล้วก็จากภาพฝั่งขวาสุดนะครับ 2 ตัวขวาสุดอะเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะมีทรงที่ถ้าถามผมนะ มันไม่ใช่ทรงสมมาตร ผมรู้สึกว่าฝั่งขวามันจะมีความเอียงหน่อยๆ ถ้าวิเคราะห์อาจจะเป็นทรง ergonomic หรือเป็นทรงไฮบริดนะครับ ตอนนี้เรามีภาพแค่ด้านบนยังตอบอะไรมากไม่ได้ครับ เพียงแต่ว่าผมคิดว่าก็น่าจะทำจริงๆแหละ แต่ความเห็นของผมนะ ในปีนี้เราไม่เห็นแน่นอน น่าจะเห็นต้นปีหน้าประมาณนี้ครับ ฟังหูไว้หูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ เช่นกันครับ ก็มีภาพหลุดเมาส์ตัวใหม่จาก Razer ครับ เป็น Viper V3 Pro ใช่ไหม แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นใช้สายเหรอ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แล้วก็เป็น Viper Mini V3 Pro นะครับ แน่นอนครับ ตัวนี้มีความน่าสนใจเช่นกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเมาส์ใหญ่ๆครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าสนใจ Viper Mini อ่ะจริงๆ มันเป็นเมาส์ที่มีชื่อเสียงมากๆอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ารูปทรงเวอร์ชัน V3 เนี่ยมันอาจจะมี shape ที่ค่อนข้างแตกต่างกับตัว Viper Mini Original เหมือนกันนะ ข่าวสั้นๆครับ HyperX ได้เปิดตัว Gaming Gear 2 ตัวครับ ทั้งคีย์บอร์ดครับ Alloy Rise 75 Wireless นะครับ แล้วก็ไมค์ตัวใหม่ครับ Quadcast 2 sRGB ครับตอนนี้มีข้อมูลประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ hyperx.gg แล้วกัน จากงาน Gamescom ที่ผ่านมานะครับ ทาง ROG ครับจัดเต็มมากๆนะครับ ได้เปิดตัว Gaming Gear เพียบเลย ทั้งตัวนี้ครับหูฟังครับ ROG Pelta นะครับ เป็นหูฟังเกมมิ่งไร้สายนะครับ มีจุดเด่นคือการที่ใช้ driver 50 มิลนะครับ แล้วก็รองรับระบบไร้สายครับ มีไฟ RGB ด้วยครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ที่ประมาณ 60 ชั่วโมงครับ ตัวต่อไปครับ ROG Falchion นะครับ เป็นคีย์บอร์ด Hall Effect ตัวแรกจาก ROG นะครับ ผมบอกเลยตัวนี้พรีเมียมมากๆนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ด Hall Effect เราสามารถตั้งค่า Actuation Point ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Rapid Trigger ได้นะครับสวิตช์ครับเขาใช้เป็น ROG HFX นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ Magnetic Switch ที่ทาง ROG พัฒนานะครับ ก็นั่นแหละครับ เป็นสวิตช์ระบบแม่เหล็กนะครับ ข้างในครับมีการบุโฟมมาครับ เสียงการพิมพ์เนี่ยเพราะมากๆนะครับ แล้วก็รองรับ polling rate ไร้สายที่ 8,000 ด้วยสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ แล้วก็ล่าสุดครับได้เปิดตัวพร้อมกันคือเมาส์ครับ ROG Harpe S Mini นะครับ ก็เป็นเมาส์ Harpe S แหละแต่เป็นไซส์มินินะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 49 กรัมครับ แล้วก็ตามภาพเลยนะครับ จะมีไซส์ที่เล็กกว่า Harpe S ตัว ไซส์ปกติพอสมควรเลยนะครับ เซนเซอร์ครับเป็น M Point Pro นะครับ แล้วก็สามารถรองรับ Polling Rate ไร้สายได้ที่ 8,000 นะครับ ถ้าเกิดใช้ตัว Polling Rate Booster ครับ อันนี้ก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับ 2 ตัวนี้มีผิวที่แตกต่างกันนะครับ คือตัว Hub S ไซส์ปกติอ่ะมันเป็นผิวสักๆที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะให้มอนทุกตัวบนโลกเนี่ยมีผิวประมาณนี้นะครับ แต่พอเป็นเวอร์ชันมินิอ่ะเขาใช้เป็นผิวเรียบธรรมดานะครับ ก็น่าจะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงไม่ใช้เหมือนกัน แต่บอกเลยผิวของไซส์ปกติอ่ะผมชอบมากๆ แล้วก็ยังมีพวกจอมอนิเตอร์นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ ROG แล้วกันเขาลงข้อมูลไว้ครบถ้วนครับ แล้วก็งาน Gamescom ที่ผ่านมาครับ อย่างที่บอกครับ Pulsar เนี่ยเขาไปออกบูธในงานนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยก Service DIY ไปโชว์ในงานนี้ด้วยครับ ก็คือการที่เราสามารถ custom เมาส์ให้เป็นเมาส์ของเราได้นะครับ เลือกเซนเซอร์ เลือกสวิตช์เลือกสีอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็มีเป็นกระดาน History ของแบรนด์ Pulsar นะครับว่ากำเนิดในปีไหนนะครับ ปี 2022 นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาอะไร แล้วก็ยกไปโชว์ในงานนี้เพียบเลยนะครับ พร้อมกับ plan ปีหน้าครับ ปี 2025 ครับ เราจะเจอกับเมาส์ X2F นะครับ เขาบอกว่ามันเป็น Fingertip Mouse นะครับ แล้วก็ตัว X2M นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาพตัวเมาส์นะครับ ซึ่งก็มีภาพนี้นะครับ เป็นเมาส์ Fingertip นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้มันเป็นภาพ 100% ไหม ผมคิดว่ามันยังดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนอะแต่เขาบอกว่ามันจะเป็นเมาส์ fingertip นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบามากๆ วัสดุครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์อลลอยนะครับ แล้วก็รองรับ polling rate ไร้สายที่ 8,000 ครับ สวิตช์เนี่ยเขาใช้เป็น Omron Mechanical Switch นะครับ ไม่ใช่ Optical ครับ พร้อมกันนี้ครับก็ขนคีย์บอร์ด Hall Effect ไปโชว์ในงานด้วยนะครับ ซึ่งก็มีตัวนี้นะครับ สังเกตครับด้านขวาบนเนี่ยจะมีจอครับ สามารถตั้งค่าพวก Attrition Point ได้ ตั้งค่า Rapid Trigger ได้นะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ Hall Effect ของ Pulsar ครับ นี่นะครับก็เป็นบูธ DIY นะครับที่ทาง Pulsar ขนไปโชว์ครับ พร้อมกันนี้ครับก็มี movie เปิดตัวเมาส์ใหม่ของเขานะครับก็คือ X2 v3 ครับ จากข้อมูลตอนนี้ครับเรารู้แค่ว่าเขาใช้เป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับก็จะรองรับผู้เล่นไร้สายที่ 8,000 ครับก็ตามยุคสมัยนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะรู้รายละเอียดอื่นๆเหมือนกันนะครับว่าเขามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้าง พร้อมกันนี้ครับก็มีเมาส์แมกนีเซียมตัวแรกของเขาครับให้ชื่อว่า FO1 นะครับจากภาพครับมาพร้อมแท่นชาร์จไร้สายครับแล้วก็รูปทรงน่าจะเป็นทรง ergonomic นะครับจากภาพที่เราเห็นนะแล้วก็รูจะมีความใหญ่ ๆ เหมือนกันครับก็ยังไงเราดูแล้วกันครับผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยทาง Pulsar น่าจะจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆสนใจ gaming gear ตัวไหนพิมพ์มาคุยกันนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ